ซีเน็ตพอดแคสต์รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางสำนักงบประมาณก็ได้พิจารณาร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขไปในเบื้องต้นแล้วว่าจะมีรพสต.ที่พร้อมจะถ่ายโอนเนี่ยในปีงบประมาณ 2566 จำนวน 512 แห่งจากที่ขอไป 3,384 แห่งก็พิจารณาตามหลักเกณฑ์และวิธีการและเงื่อนไขที่ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยได้กำหนดกรอบเอาไว้คือปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีแรกที่มันมีการถ่ายโอนรพสต.และก็สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินีคือมันมีการถ่ายโอนทั้งสถานีอนามัยและรพสต.ไปอบจ.อันนี้เป็นปีแรกแต่เดิมที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการถ่ายโอนไปบ้างแล้วนะครับก็เรียกว่ามีการถ่ายโอนรพสต.เนี่ยไปอบต.ซึ่งก็มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย51 แห่งแล้วก็ภายหลังปี 2551 จนถึง 2562 เนี่ยก็จะมีการถ่ายโอนรวมทั้งสิ้นเนี่ยทั้งเดิม 51 แห่งแล้วก็ที่ถ่ายโอนไปเทศบาลเมืองกับเทศบาลนครเนี่ยรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย84 แห่งแต่ว่าที่ถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยยังไม่มีถ่ายโอนไปอบจ.นี่มันก็จะเป็นครั้งแรกถ้าหากว่าเป็นอบจ.ที่เขามีเงินเยอะนะครับเงินของอบจ.เนี่ยมันจะเป็นรายได้ที่เขาได้มา3ทางทางที่1คืองบประมาณที่ทางรัฐบาลจัดสรรให้กับอบจ.ทางที่2ก็คือเงินอุดหนุนทั่วไปหรือเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่รัฐบาลจัดสรรให้ผ่านทางหน่วยงานของทางมหาดไทยกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นก้อนที่3ก็เป็นรายได้ที่อบจ.เขาจัดเก็บซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นอบจ.ที่มีรายได้มากในปี 63 ซึ่งก็เป็นปีที่มีตัวเลขว่าในอบจ.หลายแห่งมีรายได้ตั้งแต่หมื่นกว่าล้านบาทแล้วก็ในบางแห่งก็มีรายได้ลดหลั่นกันลงมาคือสรุปแล้วมันก็จะมีทั้งอบจ.ที่มีรายได้มากแล้วก็มีรายได้ที่จัดเก็บน้อยถ้าหากว่าเป็นอบจ.ที่มีรายได้มากเขาก็จะมีเงินที่จะไปสนับสนุนซื้อครุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็เพิ่มให้กับทางรพสต.ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในแง่นั้นนะครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยงานของรพสต.ในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากสมัยปี 2542 ทำไมถึงเป็น 2542 ว่า 2512 เนี่ยเป็นปีที่มีกฎหมายกระจายอำนาจเรียกว่าพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2542 สมัยนั้นเป็นสถานีอนามัยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจากสถานีอนามัยเป็นรพสตเนี่ยในปี 2552 ในสมัยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นภารกิจของรพสตที่เปลี่ยนแปลงมาจากสถานีอนามัยเนี่ยมันจึงเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยเฉพาะในหลังจากที่มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องออกมาหลายฉบับจากปี 2542 เนี่ยมันก็ยังมีกฎหมายเอาตั้งแต่พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติภายหลัง 2542 แค่ 3 ปีคือ 2545 แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็หลังจากนั้นก็มีพรบระบบสุขภาพปฐมภูมิเกิดขึ้นในปี 2562 ก็จึงเห็นว่าไอ้ภารกิจของรพสตที่เปลี่ยนมาจากสถานีอนามัยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทีนี้เราก็เป็นห่วงในหลักการที่ว่าเมื่อภารกิจเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับหมายถึงสิทธิประโยชน์แล้วก็ความสะดวกที่ประชาชนจะได้จากการไปหาพยาบาลที่รพสตเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อันนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่เพราะว่าภารกิจเปลี่ยนแปลงไปตามกฎหมายที่เกิดขึ้นมาแต่ละยุคแต่ละสมัยอันนั้นก็มีความเป็นห่วงในประเด็นนี้แต่ถ้าหากว่าอบจ.ที่เขามีเงินเยอะภารกิจนี้ซึ่งเป็นภารกิจเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันโรคฟื้นฟูแต่อาจจะไม่รวมการรักษาพยาบาลเพราะว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้พรบระบบสุขภาพปฐมภูมิตามที่กล่าวครับก็ยังมีอยู่บ้างก็คือเรื่องของความชัดเจนเพราะว่าในเรื่องของการรวบรัดที่จะเร่งให้เกิดการถ่ายโอนจำนวน 3,384 แห่งตามที่เจ้าหน้าที่ของรพสตแจ้งความจำนงไปที่อบจ.หรือแจ้งไปที่คณะอนุกรรมการบริหารภารกิจถ่ายโอนของคณะกรรมการกระจายอำนาจเนี่ยซึ่งมีจำนวนถึง 3,384 แห่งเราเห็นว่าในกรณีนี้ภารกิจเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับดังนั้นการถ่ายโอนเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อประชาชนก็จึงอยากจะให้การถ่ายโอนเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปคือในหลักการเนี่ยเห็นด้วยกับการถ่ายโอนภารกิจนี้เพียงแต่ว่าถ้าหากว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของภารกิจที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยน่ากลัวว่าจะเกิดผลกระทบต่อประชาชนนั่นคือแนวทางที่คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขได้หามาตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือถ้าหากว่ามันมีการบรรจุเข้าในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 โดยการผ่านเป็นมติครม.แล้วเนี่ยส่วนนี้ก็จะเดินหน้าไปจะอาจจะมีขั้นตอนของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งก็ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสภาแต่ว่าก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอย่างใดเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ได้คุยกันจนตกผลึกแล้วเพียงแต่ว่าในปีต่อๆไป เราก็ควรจะเก็บประสบการณ์แล้วก็ติดตามการถ่ายโอนไว้เนี่ยว่าเมื่อถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยจำนวน512แห่งเนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ยมันมีปัญหาหรือไม่อย่างไรประชาชนได้รับประโยชน์แล้วก็มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อจะเก็บเรียกว่ามีการติดตามประเมินผลไปแล้วมันก็จะนำไปสู่การที่ตั้งงบประมาณในปีต่อๆไปครับก็ถ้าหากว่าเราถือว่าการถ่ายโอนภารกิจเป็นการทดลองทำแบบแซนด์บ็อกซ์คือจำนวนรพสต.ทั่วประเทศที่เรามีในขณะนี้เนี่ย 9,987 แห่งเนี่ยก็เรียกว่าหมื่นแห่งตัวเลขกลมๆนะก็ยังเป็นตัวเลขที่ไม่มากแต่เพียงแต่ว่าการถ่ายโอนตรงนี้ถ้าหากว่าเกิดประโยชน์กับประชาชนประชาชนได้รับการดูแลที่ดีกว่าเดิมแล้วก็ไม่มีปัญหาในการส่งต่อผู้ป่วยจากรพสต.ไปโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แต่ถ้าหากว่ามีปัญหาในแง่ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลสุดท้ายเนี่ยประชาชนเกิดปัญหาอุปสรรคในการส่งต่อมีความยากลำบากในการที่จะไปรพสต.เพื่อไปรับยาโดยเฉพาะยาเบาหวานความดันที่เขาเคยได้ในระบบเดิมไอ้ตรงนี้ก็อาจจะต้องไปทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าการถ่ายโอนรพสต.เนี่ยไปอบจ.เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเพราะว่าในรัฐธรรมนูญ 2560 ในหมวดที่ว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็พูดเอาไว้ว่าในกรณีที่ถ้าหากว่าบริการสาธารณะใดถ้าหากว่าหน่วยงานรัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยสามารถดำเนินการได้ดีทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นก็อาจจะมอบให้กับทางหน่วยงานของรัฐหรือภาคประชาชนเนี่ยดำเนินการต่อไปได้อันนั้นก็อยู่ในรัฐธรรมนูญปี 60 ครับ